เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ธนาคารออมสินนำโดย คุณชูจิรากองแก้ว ประธานกรรมการ คุณชัยธวัฒน์ สวพล กรรมการและดรทัชพล กาญจนกูล รักษาการแทนผู้อำนวยการธนาคารออมสิน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้เข้าร่วมกิจกรรม CSR โครงการปันน้ำใจให้รอยยิ้มกับออมสินภาค สิบเอ็ด ภายใต้แนวทาง บวร มุ่งพัฒนาบ้านวัดและโรงเรียน โดยได้ให้การสนับสนุนทุนสร้างหอฉันและชุดปฏิบัติธรรมให้กับวัดเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น และมอบถังเก็บกักน้ำให้กับชุมชนโดยรอบ นอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงห้องฟื้นฟูสมรรถภาพสำหรับเด็กพิการ โรงเรียนศรีสังวาล และมอบสนามเด็กเล่นให้แก่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พร้อมมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น แปดแสน บาท
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้เองเนี่ยเรามีเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมนะฮะให้มีความเจริญยั่งยืนในนามธนาคารออมสินเองเนี่ยผมคิดว่าเราจะสนับสนุนโครงการนี้ตลอดไปนะฮะในระยะยาวเลยครับ